หลาย มาทำสาเก่าๆเนาะมันก็หยิบถูแน่ตัว
อย่าห่างคนมาชมเด้อ
บ่ผมเห็นไว้อยู่ครับ
สวัสดีค่ะ
ผมไปล่องให้ไม้ขั้นห้องข้างล่างอยู่
ตอนเย็นก็มาเยี่ยมสวน
อากาศดีแล้วนี่
อากาศดีๆมาเยี่ยมสวนมาดู
กบมันบ่มีหม่องง่อยเลยเด้อ
กบ มาดูกบ
ก็ง่อยพักบุ้งง่อยอันนั้นล่ะ
ท่านผอ.ก็มาดูเหมือนกัน ชื่นชมกบสวย กบกำลังเริ่ม
กบมันไปเฟียอยู่อันนั้นเอ้ยมันสิผักมาหยังอุ้ย
อุ้ยฮะ
อุ้ย
โอ้ย มาดูคนสวนคนสวนคนนี้
เรางามบ่
คนสวนหันหน้ามาหน่อย
ครับผมครับผม
อย่าใส่ไปผู้สาวสิ
โอ้ย
กดไล่เด้
โอ้คือขัดคนสวนอยู่ว่าเนี่ย
อันนี้ก็เมียคนสวน
ผู้บังคับบัญชา
กบสวยมากเลยโตเร็วมาก
เด้ออาจารย์ค่อยๆเด้อ
ป๊าด
นี่แม่งาม
คืองามค่ะ
งามดอกขอพ่อใจเลยขอมันงาม
ผ่าให้เต็มพอดีเนาะมึงนี่เนาะ
ที่ผ่าเต็มพอดีเลย
ตัวละบาทไหมซื้อมาน้ำเขาไหม
คือขักคือแน่แต่
โอ้อันนี้ตัว
อ่อนซอนอ่อนซอนมากเลยกบได้ผลมากเลย
ทั้งผ่าทั้งหยังคนเอา 1,000เจ้าคนใหายจักตัวคนว่าคนใหาย800สิแม่นบ่แม่น บ่ไปนับบ่ไปหยัง
ดีมากเลยสูได้1,000นั่น
แต่ต้องคนสิให้แหม่ผู้ชายเพิ่นก็ว่าเพิ่นให้
มาครบสูตรเลย ทั้งคนสวนทั้งเมียคนสวนทั้งเจ้าของสวน
ตัวนี้งามตัวนั้นใหญ่ขึ้นก็สิงาม
กำลังจะเลี้ยงเพิ่มอีกเพราะว่าได้ผล 100% เลย ไปดูมะละกอวันนี้อีกก่อน ฝนตกลงมาต้นมะละกอสดชื่น เดี๋ยวนี้เมียคนสวนกำลังมาคุมทำให้ดีขึ้น มาสั่งงานมาตรวจงาน
ต้องช่วยเหลือเอาหลักมาปลูก
เลี้ยงกบไว้กินนะคะเลี้ยงกบไว้ต้มป่นไว้ต้ม ไหนส่องดูมะละกอวันนี้ ถูกฝนเยอะแยะเลยตก โตมาก โอ้
มึง800พะนะทั้งผ่า1,000พะนะมึงจ่ายมาเลยเขามาด่ามึง
บอกว่า ลำดวนหาตลาดเด้อ หาน้ำอ้ายนั่นละอ้ายเขาหูจักคนหลาย หาตลาดลงเลยเราได้ผลแน่นอน
โอ้ยกบลอกกัน หุ่นนี่ที่เราไปเอามา
โอ้พันอะไรนี่ก้นแหลมแหลม
โอ้ยบอก ลุงหมานบาเห็นมันงามมาเอาไปกินที่โลตายปึ๊ดมือน่ะบ่เหลือ เจ้าเราคือมันเขาเกียร์เนี่ยแล้วมันแดดร้อน
เราเกียงเงี้ยไหลไปได้เด้ ให้อาหารเยอะก็ไม่ได้มันจะท้องแตก สงสัยพันธุ์เดียวกันตรงนี้ก้นแหลมแหลม
ตอนหัวเอาขึ้นหัวงามเดียวลุงเพิ่นไปเห็นลุงเพิ่นออกมา
โอ้โห
เอาไปสองกับปูใส่มาฝ่ามาเทลงเลย
เดี๋ยวยังไม่ อากาศกำลังเริ่มเย็นสบาย กบตัว เล็กๆก็สดชื่น ตื่นเต้นเมื่อได้เห็นฝนตกลงมา วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ